สวัสดีค่ะ หนู หนูชื่อน้องเจลค่ะ อายุเก้าปี มาจากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ทำไมถึงชอบร้องเพลงคะ
หนูหัดร้องตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ พ่ออยากให้ร้องค่ะ
อืม
ร้องตั้ง <laughs> ร้องตั้งแต่เกิดด้วย
<laughs> ประมาณว่าพอร้องพอพูดได้ก็หัดร้องเพลงเลยใช่ไหมลูก
ค่ะ
ร้องไห้ก่อนร้องไห้ก่อน
เออ <laughs> แล้วคุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพอะไรลูก
ขายอาหารค่ะ
ขายอาหารประเภทอะไรลูก
พวกลาบส้มตำค่ะ
อืม
โอ้
อืม
วันนี้มีมาฝากพวกเราไหมคะ
มีค่ะ
โอ้ย
คุณพ่อคุณแม่หนูเปิดร้านขายส้มตำค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทำส้มตำอร่อยมากเลยค่ะ หนูก็ช่วยเสิร์ฟแล้วก็เก็บตังค์แล้วก็ไปรับลูกค้าค่ะ หนูอะรับลูกค้าตอนเขามาใหม่แล้วเขาเขาบอกว่า เก่งจังเลยตัวเล็กแค่นี้ทำงานช่วยพ่อแม่ แล้วตอนหนูเก็บเงินเขาก็จะให้ทิปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ วันนี้นะคะหนูก็เตรียมส้มตำกับลาบเป็ดมาฝากคณะกรรมการด้วยค่ะ เวทีนี้เป็นเวทีแรกที่หนูมาประกวดเลยค่ะ หนูไม่เคยประกวดที่ไหนมาเลยค่ะ ตื่นเต้นค่ะทำอะไรไม่ถูก แม่บอกว่าหนูมือสั่นเลยค่ะ ที่หนูมารายการไมค์ทองคำเด็กตอนนี้นะคะ หนูอยากได้ทุนการศึกษาค่ะ แล้วก็อยากได้ทุนไปช่วยปรับปรุงร้านค่ะ
อ่าวันนี้หนูจะร้องเพลงอะไรลูกเจล
ซังได้ซังแล้วค่ะ
ซังได้ซังแล้วนะอ่ะก่อนจะร้องอยากจะขอกำลังใจจากใครไหมลูก
พ่อกับแม่ค่ะ
อ่ะพูดเลยลูก
ขอให้หนูได้สามผ่านค่ะ
อ๋อ
นี่ขอพรขอพร
อ่ะ อ่ะพร้อมนะลูกนะ
ค่ะ
อ่ะซังได้ซังแล้วขอดนตรีค่ะ
ก็ฮู้ว่าอ้ายทิ้งไป ก็ฮู้ว่าอ้ายอยู่นำเขา ก็ฮู้ว่าฮักสองเฮา จั่งใดก็เอาคืนบ่ได้ ก็ฮู้อ้ายเคยตั๋วกัน แล้วก็ยังจำฝังใจ แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมอ้ายได้สักที เทื่อใดเทื่อนั้น ตั๋วใจว่าให้เศร้า หัง ตั้งใจว่าสิสั่งคักคังแต่ก็เห็น บ่ได้สักที ซังได้ซังแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก กายมาหลอกมาตั
น้องมันไม่ไม่มีจริตอะไร
ว มา
อ่าใช่
ดีนะ
เห็นกันคัก
เลยน่าน่ารัก
ก็น่าฟังเขาร้องเป็นด้วย
ปานนี้สั่งได้ซังแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอายนี่ติเลยสั่งบ่ได้ ก็ฮู้ว่าบ่ได้หยัง ที่ยังคิดฮอดได้หลาย แต่ก็จักสิเห็นจังใด จังสิลืมอ้ายได้สักทีเทื่อใดเทื่อนั้นตัวใจว่าให้เศร้า หัง ตั้งใจว่า